เป็นอย่างเลยนะ ทำเรื่องห้างนึงเลยในบักลายดู อู้ไข่ นี่ นี่ผักขาวไข่มดแดงกันในพวกแกงแดงอยู่พี่น้องเอ้ยเนี่ย นี่ล้างใส่แป้งมาครับ มามื้อนี้กากราบทักทายสำบายดีพี่น้องมื้อนี้กาพ่อกับแม่น้องโซคือเก่าเนาะแต่ว่าเป็นเวลาตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้แม่น้องโซกาถือเราไปหาอยู่หากิน อันว่าส่วนยายเพิ่นไปแย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ไปต่อยไข่มดไห้ให้ไข่มดไห้ก็มีแต่ห้างห่างๆซั่นดอกเออเริ่มบ่ได้ไข่มดไห้เมื่อวานนี่แต่ว่ามื้อนี้สิไปต่อยไข่มด สมหรือว่าไข่มดแดงเลยพี่น้องเอ้ยไปกับยายสองคน แต่ว่าน้องโซกาอยู่น้ำทั้งตาเพิ่นอุปกรณ์กาน้องโซเตรียมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยใส่กระทงเรียบร้อยกามีหลายอย่างมีน้ำกินแล้วก็มีผ้ามี แป้งแล้วก็มีกระทุงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคืออะไรไข่มดแดงได้เขาก็จะโถกใส่นะโอเค แต่ว่าสิมานบอรอบแรกมื้อนี้กาเป็นกำลังใจให้แม่น้องโซกับยายเด้อพี่น้องเด้อโอเค แต่ว่าแม่น้องโซกามีข่าวสิบอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อวันที่เก้าเนาะเป็นมื้ออื่นแม่กาสิเป็นมื้อบุญบ้านของแม่น้องโซพี่น้องเอ้ยกาอยู่ใกล้อยู่ไกลหรือว่าอยู่ไสกามาแวะแม่น้องโซเด้อพี่น้องเด้อเรือนแม่น้องโซกาอยู่ใกล้ๆนี่สนอกเออแน่มาก็เห็นคันอยู่ใกล้ก็ได้ว่าซั่นกามาแวะกินกระปุ่นหรือว่ากินสิ้นกินไข่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตามเป็นประเพณีกาบ้านแม่น้องโซกเป็นบุญบ้านหั้นนะมื้ออื่นกาบุญเดือนสี่พี่น้องเอ้ยเป็นเป็นบุญใหญ่บุญใหญ่กาเพิ่นจะได้ดึงยอดโซฟาพี่น้องเอ้ยกาเสริมสรองอันประตูโค้งเพราะว่าเพิ่นกำลังสร้างแล้วนะกาใครอยากมาทำบุญทำทานกาแบะมาพี่น้องเอ้ยมือวันที่เก้าเนาะมือบุญบ้านของแม่น้องโซกบ้านหมื่นปูเมืองคงเสดงแข่งสารวันพี่น้องเอ้ยโอเคบ่ว่าหลายอย่างห่างพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซกกา กราบขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องโซกเนาะมากดไลค์กดแชร์ให้ตลอดมากะกราบขอขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้แม่น้องโซกกับยายแน่พี่น้องเอ้ยว่าสิหมานบ่รอบแรกมื้อนี้สิได้บ่ไข่มุดสมหรือว่าพ่อหยังก็เอาพี่น้องเอ้ยไป พายายไปเลาะป่าอีกเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่เลาะต้อยไข่มดให้บ่ไรบ่ไข่ซะดอกแต่ว่ามื้อนี้ไปต้อยไข่มดสมพุ่นแล้วถือขากระตาย่างก่อนแม่น้องโซแม่ ทาลูกแน่ ย่างไว้เถอะยายนี่ห่วย ทาลูกแน่ลูกย่างซ่า พอจะค้างอยู่บ่ <laughs> กำลังมานทางหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ ดูแม่ไข่โค ไข่โคไข่โคผู้ เดี๋ยวย้ายป้าตัวคูลงรัวรัวผู้ เสียนแย่ไข่มดแดงนี่นี่
ลูกนี่บ่ได้ แตกตาแล้วบ่ แตกตายัง ระวัง
แม่น้องโซ่มาพ่ออันหั่งไข่หมดให้พี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวสิเอาให้ยายเบิ่งเพราะว่าอันทางยายเราบ่เคยเห็นนะนะโอ้ไปย่างแม่เบิ่งเบิ่งแม่ อีแม่เราบ่เคยกินไข่หมดให้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเอาให้เราเบิ่ง กูเราแย่ไข่มดแดง แม่มันหลายเลยนี่
ไม่ยังจะบ่ทันใส่กับตา แม่นได้ เออ มันเกี่ยงกับสิ่งนี้เนาะ
นี่ว่าไข่มันนะ พอดีไข่ไหมวะ โอ้มีไข่เฉยโอ้ ไข่โคเลยไข่โคเลย โอ้ผู้ไข่แม่โอ้ยเยอะไปเลย อืมไม่ไข่มันผู้ ไข่ไข่แดงเนาะ แม่มันนี่ไม่ได้มันโค้งเขานี่ มันสิออกสมๆเลยแม่ ยางเป็นยางแม่มัน ทำเรื่องห้างนึงเลยในบักลายนึง
มันกระตุงเนาะ ไปแท้เพิ่งออกนี่ของลูกนี้ แท้โค้งสงสัยจะได้มันห่าง
แม่นเขาไปมือละมีแต่ห้างห่าง เพราะว่ามันอันนั้นมันใช้มันคิดว่าเบิดย้ำมันเนี่ยประเทศบ่แม่นแท้ๆมันถือมันบางห้างเนาะ
บ่แม่นมันอะไร เจ้า บนมันบ่มีบนมันห่างติ
เดี๋ยวว่ามันห่างเนาะ
อืม
ว้าวหลายอีก
ใส่ตัวแดง
โอ้อะไรง่ายได้ สองห้างนี่พกพกอ้อยได้สองห้างมันมีหลาย โอ้ ไข่โคเลยเด้อ
มันก็พอคือกันนะ
คอคอยามมันเป็นแมวก็มีแต่แม่น้อยๆ
แซ่บคือจังจังเฮากินไข่มดแดง
บ่ดีไข่มีอะไร แซ่บกว่ามันสิหอม มีรสชาติ มันสิเอาง่ายเด้มันบ่ได้โคบ เดี๋ยวหางเดียว
เอาเอาแดงเอา
หัวยังก็เอาเลย นี่วะเรือมันโค้งเขาก็บ่ได้เก็บ แม่เราเคยเห็น พัดออกมาสิแล้วไข่โคมันเลย สวยเลย เอาอยู่วันไม่ต้องกีบมันหลายหลาย เอาพัดเบิ่งจะพัดเป็น อู้ห้างเดียวบอกหลายๆหนึ่ง ให้อีเมลเราพัดเราพัดเป็นโอ้ยป้าดห้างหนึ่งบักหลายๆหนึ่งเลยทั้งอีเมลเราบ่เคยเห็น คอยเอาอยู่อันอยู่บ้านแม่น้องกีบมันหลายพี่น้องโอ้ยสองสามห้างนี่อย่าพอก่อไอ้พุ่น แต่ว่ารสชาติถามมาระหว่างไข่มดไห้กับไข่มดสมตัวไหนแซ่บกว่านี่แม่น้องโซกบอกได้เลยว่าไข่มดไห้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเนื้อมัน
แม่พันมันยอมมันแย้มมันก็
เพราะว่าเนื้อมันจะหอมแล้วก็ แซ่บแซ่บคล้ายๆแบบ กระยำคือคล้ายๆแบบไข่มดแดงเลยพี่น้องเอ้ยเป็นมันก็เป็นลูกคือกันแต่ว่าลูกมันจะบ่ใหญ่แต่ว่ารสชาติมันจะหอมกว่าแล้วก็แซ่บกว่า ห้างเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้บักหลายๆหนึงพุ พุ พุ เดี๋ยวมันโซกสิเอาไว้แล้วก็ย่างเลาะโตพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวยายเพิ่นแย่แล้วแม่น้องโซกคันพ่อไข่มดให้กะสิเอาไข่มดให้เลย พุทางอีเมลเป็นคนแย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย ปาดแม่อยู่เทิงพุ่นแม่หังสูงสูง เทิงพุ่นใด บ่ มีบ่ แล้วว่าหังน้อยๆไข่ได้หลายแล้วบ่ หลังจากแง่ได้สิได้นี่เราก็ลงมาใส่แป้งหน่อยใส่แป้งอันแป้งกับแป้งที่ว่าเขาเฮ็ดขนมนั่นแหละเดี๋ยวแม่มันก็จะออกแล้วแม่มันก็จะไปพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดว่าไปแย่ไข่มดแดงนะใส่ดูใส่สูตรง่ายโดดพี่น้องเอ้ยซื้อเอาแป้งที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดขนมนั่นน่ะ นี่เขาใส่แล้วมันก็จะไตออกเบิดบ่มันจะบ่ครบมือเขาผมบ่มันก็จะบ่เฮ็ดให้ไข่มดแดงเขาแตกผม งามงาม ปาดย่างมาหอดหน้าป่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หมกม่วงแล้ว ลายอหลีหรอ อู้โลกอดีผู้ ข่อยอยากไล่เมื่อกินสมนี่เนาะ ทั้งอีเมลแล้วย่างก่อนเลย แล้วมึงกับสมขนาดแล้วว่าย่านเจ็บท้องเจ็บใส่แล้ววะ อู้ผู้อุตุองตงอยู่เลย ผู้ ปาดแม่ม่วงโลกอหลี สุวนน้ำหมกม่วงหมกย่ายเด้อละวะย่างมันสิค่ำแล้ววะ อุ้ยอีเมก็ได้ อุ้ยตับทำนึงกับมีมันนี่ยื้อกระถึงพี่น้องเนี่ยนี่ นี่ปาดตำเจียวกะคักเด้ บอกมาละเค็ดเขียวเด้อข่อยเด้ อย่างย่าง อีเมเราว่าย่างเด้อแล้ววะ มึงมนแต่ก็บักม่วงอยู่หั่นแหละมันสิค่ำแล้ววะ ย่างซะบ่เอาหรอกซ้ำ ย่างมาฮอดหน้าป่าเด้อพี่น้องเอ้ย อีเมเราว่าสวนเอาผักขาแล้วว่าพอได้เมื่อแกงใส่ไข่มดแดงแล้วว่าจักหลายๆสำไดเลยสวนข่อยแกงแหละ ไหลพวกแกงอยู่ดอกแล้ววะผู้ เราพาไปเอาผักขาก่อน ผักขาก็เริ่มป่งแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อน่ะฝนตกแห้งเติบอยู่บ้านแม่น้องส่งนะ ตกเทื่อเดียวเลยพี่น้องเอ้ย หอดกูผักขาเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเก็บเอาผักขาก่อน คืออยู่สูงแท้ ปาดกำลังป่งอ่อนๆหนึ่งนี่ ยอดอ่อนๆหนึ่ง
แจ้งไปดู เข้าบ่
ไปเอาก็จะคิดว่าบอกแล้วว่าป้าเราจะไม่พักค้าด้วยพักค้าให้เจ้า
เก็บเอาแต่
ค่อยเรียกว่าไป อุ้ย กระลอนเบิดโก๊กเลยแม่ นี่ผักขากับพี่น้องเอ้ยป้าตัวงามบดีโป่งหลายหลายดิหนึ่งได้เราคือสิขากเนาะเอาไหมแม่เอา
ก็ได้นะ
พอบ่
ก็ได้แกงร้ายมันก็ขม
ผักขาพี่น้องเอ้ยแกงเส้นไม้แม่งดิแต่ว่าบ้านแม่น้องโซ่น่ะฝนกำลังตกพี่น้องเอ้ยยังกินบ่ทันมีหน่อไม้ไหม้ให้กินเด้สิตอนเออสะอ่อนตั้งแต่บ้านแม่น้องกี้เพิ่นกินขวบแรกขวบพ้นหน่อไม้ไหม้นั่นน่ะนี่โอ้ผักขาวผักขาวอ่อนๆนึงเดี๋ยวเราสิเลาะแย่แล้วก็เลาะเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยหลายๆเติบอยู่บ่ได้แกงอยู่ใครบ่ให้ก็เห็นทางเดียวแล้วก็มิดจ้อยเลยเดี๋ยวใส่กระทงแม่น้องโซ่ก่อนพอหางมดแรงก็ต้อยไข่มดแรงพี่น้องเอ้ยโอ้อีแม่เราต้อย
แกง
หลอบแม่หลอบใหญ่มาแล้วมันนี่ต้อยไข่มดแดงไข่มดให้ก็เห็นทางเดียวแล้วมิดจ้อยเลยโอ้ไข่ก็ดีแม่ไข่ไข่โอ้ลบก็ลบออกจากกระต่ายไม่ต้องจับอู้สามห้างกกเดียวก็แกงคักแบบแรง
ปลาก็เป็นอันนี้นี่จะไปเกิดล้างล้างกินอะไร
เดี๋ยวเอาแม่เดี๋ยวเอาไอ้โอ้ยกบกบ
มาฆ่าใหม่นี่
นี่อีเมลเอาลงนะ อ้าตัว หลายเติบอยู่ อู้หลายเติบอยู่ แม่แต่ว่ามีแม่บุตรลำแม่ แม่บุตรลำหลายเติบ เอาแป้งใส่ก่อน เอาแป้งใส่ก่อน โอ้โห
คนกันโหลดพ่อพ่อ
โอ้ยแย่อีแม่บางอย่างเนาะโอ้ย ลมมันพัดใส่ก่อย โอ้ย หัวหยองหัวพึ่งเออโอ้ย ครบเจ็บครบหลังจ้ะเนาะโอ้ เพื่อสิได้กินไข่มดแดงเนาะโอ้ยโอ้บ่เป็นของง่าย อาหารสั่นสูง อาหารเจ็บพร้อม อีแม่เอาย่าง เผาย่างก็พี่น้องเอ้ยมันสิค่ำ โอ้ ตอนนี้กะได้ย่างเลาะเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย ทางใหญ่ ย่างอ่อนแอนอ่อนแอนอยู่สิได้หลายส่ำใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันอยู่เฮือนไปเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันสุกถอกไข่มดแดงก่อน ไข่มดแดงก็ได้พวกแกงแดงอยู่พี่น้องเอ้ยพวกนี้ นี่มันสุกไรแม่มันออกหมดก็แม่นหมดลำนี่ คันเราใส่แป้งบ่ต้องย่านมันครบมือพี่น้องเอ้ยมันมื่นเด้ ป้ามีแต่ไข่โค ตอนนี้แม่น้องโซกเอาแม่ออกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยป้าดตรงนี้มีแต่ไข่โคนานน้องโซกสิยุบของแม่บ่จะมาแต่ไสลูก
มาดินวี
โอ้มาแต่ดินบ่ลูกบ่โอ้ยของที่ว่าไปกับยายมันนี่ก็ได้จบเจือพี่น้องไข่มดแดงนี่น้องโซกสิอ้อใส่ผักขาตัวนี้ก็สิเป็นผักขาโอ้ไปใส่เบิดนี่ก็ซ้ำแกงผักขาบ่แม่นแกงไข่มดแดงแน่เนาะพี่น้องน้องโซกสิแบ่งใส่ครึ่งหนึงนี่เดี๋ยวน้องโซกล้างไข่มดแดงก่อนเวลาเขาใส่แป้งมาเขาก็สิกระถุงหัวออกสิมันก็สิงามไปสวยลูกไข่มดแดงกะล้างเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนี่เดี๋ยวมันโซกะสิตำมักพริกสิแกงใส่ผักคะจักหน่อยสู่ตากับยายเพิ่นกินมาแดงนี่นะตำมักพริกเดี๋ยวเราก็มาแกงก็พี่น้องใส่บ่ได้ได้เด้เพราะว่าย่านยายเราเผ็ดหรือว่าเราบ่กินเผ็ดใส่น้ำมาเจาะจักหน่อยตามด้วยปรุงบัดนี้เดี๋ยวใส่เกลือก่อนแป้งนัวอันดับสุดท้ายตามด้วยน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ยบัดนี้นี่เอาผักขาลงใส่น้ำโซกล้างเรียบร้อยเดี๋ยวไปค้างไฟบัดนี้โอเคทาแต่มันฟดจังซีมพี่น้องเอ้ยบัดนี้ปลาตัวฟดได้พี่น้องเอ้ยออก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 แกงไข่มดแดงใส่ผักขาแกงผักขาใส่ไข่มดแดงซีมมันก่อน ว้าวอืมสุดยอดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตักแกงไข่มดแดงก่อนพี่น้องเอ้ยปลาปากกาล้วนๆเลยไข่มดแดงจักหน่อยผู้ที่สุดน้ำนี่พี่น้องกับข้าวแดงย่ายมื้อนี้กะแม่น้องโซกับย่ายมื้อนี้กะได้แกงไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยนี่แต่ว่ากินกับยายสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาตาเพิ่นอันบ่อยู่เพิ่นไปเวียกนะเพิ่นบ่ได้อยู่มีแต่ยายกับมีแต่ยายกับแม่น้องโซกินมื้อนี้แกงไข่มดแดงก็อิ่มอยู่พี่น้องเอ้ยสองคนก็ดีพอดีกินเนาะโอเคมาเด้อพี่น้องนะกินข้าวแดงนำแม่น้องโซมื้อนี้ปาดแกงไข่มดแดงใส่ผักขาพี่น้องเอ้ยปาดโตอืมไข่มดแดงกับมันมัน
โอ้ยใส่บักพริกแท้ๆเอ้ย
อืมน้อยนึง
อืม
อืมง่ายเลยว่ะเพื่อนพริกสามหน่วยแม่
ต้องสิ ต้องสิเผ็ดเลย
อืม บริเพชรเลยเดี๋ยวที่มึงอืม
นี่ได้จัง อืม
อืมบักคากันดีหนึ่งเลยเนาะ
อืมอืม
แกงไข่มดแดงใส่ผักขา
อืมทำนองตรง
ตอนนี้แม่น้องโซก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วกะคลิปนี้ก็สิได้ขอปิดไว้ก่อนเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเฮาจังพ้อกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากไว้ส่งของแม่น้องโซในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป แต่ว่าผู้ใดว่าอยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามฝากไว้ส่งของแม่น้องโซในเด้อพี่น้องเด้อ